ด่วน เราไม่ทิ้งกัน กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน เตรียมลุ้นรับการช่วยเหลือ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็อยู่กับช่องคนคุยข่าวนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก่อนจะไปดูข่าวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ
กระทรวงการคลังเตรียมเสนอตัวเลขช่วยเหลือกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ถ้าหากพบผ่านเกณฑ์เราไม่ทิ้งกัน จะจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทให้ สาม เดือน จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัส Covid-19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดให้ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บไซต์ให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่า ในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดประชุมคณะกรรมการเยียวยา ห้าพัน บาท ซึ่งมีนายประสงค์ ภูทะเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ในส่วนของกระทรวงการคลังจะเสนอตัวเลขการช่วยเหลือกลุ่มลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ว่ามีตัวเลขที่ผ่านเกณฑ์คัดกรองเท่าไหร่ ถ้าผ่านเกณฑ์จะจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทให้ สาม เดือน เท่ากับกลุ่มอาชีพอิสระ นอกจากนี้จะเสนอแนวทางการเยียวยากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาในมาตรการอื่นๆ สองจุดสี่ ล้านคน ว่าจะช่วยอย่างไร ซึ่งในการช่วยเหลือทั้งสองกลุ่มนั้น ต้องไม่ซ้ำซ้อนกับการช่วยเหลือเยียวยาในกลุ่มเกษตรกร ประกันสังคม และไม่เป็นข้าราชการ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ หากพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางเรานะครับ ขอบคุณครับ